สวัสดีครับผมพบกับเราช่องพายภูผาพังโบวี่ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ครับวันนี้เราก็จะได้พาภูผาครับมาเดินเล่นครับพี่น้องครับ มาย่างเด่นแหละครับผมบอกภาษาอีสานเท่านี้แหละครับผม มาย่างเด่น กล้องกับสีดินแน่จะหน่อยหนึ่งเด้อครับพี่น้อง ครับภูผามาแล้วครับผมมาภูผามานี่เร็วมา อันนี้มา ครับสุดลอยเจ้าของช่องครับผม กล้องกาสีดินแน่จะหน่อยหนึ่งนะครับเด้อพี่น้อง ครับนี่บรรยากาศข้างฝั่งมูลครับผม เฮาผาเฮาผาเฮา ภูผาเฮา ครับผมนี่พี่น้องครับบรรยากาศครับปล่อยพาภูผาเฮา ย่างกินหญ้าแล้วครับผมนี่ หากินหญ้ากินเขี้ยไปครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศข้างฝั่งมูลครับผมนี่ครับ เป็นฝั่งมูลด้วยพี่น้องนี่ครับฝั่งแม่น้ำมูลห้องครับผมนี่ ฝั่งแม่น้ำมูลครับนี่ครับ ถูกป่าก็ได้กินหญ้าครับนี่ สุดรอ เดี๋ยวก็จะพาผู้พาย่างไปเรื่อยนะครับพี่น้อง มาละมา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  ครับ เฮ้ย เอาแล้ว ครับพาย่างกินหญ้ามาเลยพี่น้องเอ้ยครับผม ค่อยว่าค่อยเอา ครับภูผา แนมทางครับพี่น้องครับสิพ่อผู้ใดเนาะครับน้อย ครับนี่ครับภูผาเอา ภูผาเขาคือหันหน้าเข้าป่าเนาะครับเนาะ โอ้ครับนี่ครับ พ่อ พ่อเพื่อนครับผมพี่น้อง สีดอขุนเงินครับผม
เช็คก่อนครับเช็คก่อน
ครับสีดอขุนเงินครับเช็คระบบของภูผาครับพี่น้อง โอ้ขุนเงินคือดำดีแต่ครับ
มาแต่ไสเนาะ
มาเที่ยวครับนี่ พาภูผาย่างเล่นครับ
โอ้ครับ
ครับภูผาก็ทักทายกันครับนะ
กำลังอาบน้ำมาครับ
ถามว่า ถามว่าอันสีดอสีดอขุนเงินมาแต่ไส สีดอเอ่อสีดอขุนเงินก็ตอบว่ามาแต่เล่นน้ำพุ่นนะ
มื้อนี้ ซ่าก็เพิ่นครับ
คือทราบแต่ครับ
มั่วแต่ไปถ่ายคลิปอยู่ครับ
อ๋อครับ
ให้เพิ่นไปก่อนครับ
นี่นะ ครับ
เพราะว่าเฮาบ่ทันได้มีกิจกรรมอีหยังครับเพราะว่าตอนนี้มั่วแต่ยากครับผม
ครับ
ยากกับเรื่องหญ้าเรื่องอาหารเฮาสิตุนไว้นะครับ
ครับตุนไว้เนาะครับเนาะ
ตุนไว้เพื่อ เพื่อยามเฮาเฮ็ดกิจกรรมเฮาก็สิบ่ได้ยากไหมครับ
ครับก็สิง่ายนะครับเนาะ
ครับ ต้องมีหญ้าอาหารตุนไว้ก่อน ตุนไว้หลายๆครับผม เรายามเฮาเฮ็ดกิจกรรมมื้อสองมื้อจังซี่มันจะ ง่ายครับ
ครับ
อื่นก็น่าสิ คิดว่าน่าสิคันว่างคันพร้อมหมดทุกคนก็น่าสิได้เฮ็ดอยู่แหละครับมื้ออื่น
สิมีกิจกรรมอิหยังเนาะครับเนาะ
ก็ บอกว่าท่านได้ครับผม เดี๋ยวให้ทีมงานเพิ่น
บ่
ไอ้
โอ้โหครับ
ก่อนครับ
สงสัยสิอันพี่ไส้ อิ่มแห้งครับพี่น้องครับ
เพิ่นคิดว่าว่าสิเตะบอลล่ะครับผม
แม่นบ่ครับ
ก่อนเฮาสิเตะเฮาต้องฝึกซ้อมอีกก่อนครับเพราะว่าสร้างบ่ได้เฮ็ดโดน
แม่นครับผู้ผู้พักก็บ่ได้เตะโดนหรอกครับจะสิเตะเป็นบ่น้อนี่เนาะผู้ผา
สร้างเฮาก็เลี้ยงตามธรรมชาติครับบ่ได้
ครับเรียกตามธรรมชาติครับพี่น้องนี่ครับ
พากันไปไสหลา ถอยลูกถอย ถอยหลาถอยคุณ
ครับ
ผามาพี่เร็วผา ถอยลูกถอย
ครับมาพอกันครับพี่น้องย่างเล่นมาทางนี้เลยครับมาพอ พี่ไส้
ได้ครับ
มาพอพี่ไส้กำลังอาบน้ำเสร็จแล้วครับผม มาพอกันก็เลยทักทายถามกันครับพี่น้อง คือสิถามว่าคือจังผมว่าเนี่ยครับผมมาจะใส่น้อพี่สีดอขุนเงิน น้องภูผาก็คือสิตอบว่าโอ้อัน พี่สีดอขุนเงินคือสิตอบว่ามาแต่เล่นน้ำครับนะ ก็สิถามสีดอขุนเงินก็สิถามน้องว่าก็สิ มาแต่ไสสั่น น้องก็สิตอบว่ามาแต่ย่างเด่นนี่แหละครับผมครับนี่ ผมสังเกตครับพี่น้องครับแนมมือมือครับเพิ่นเด้อครับเด้อ ครับเพิ่นสิทักทายกันครับ
บ่มีเวลาครับเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวมีเวลาสิคัดเนื้อคัดตัวให้เพิ่นก่อน
ครับมีเวลาคน
มีไข่หลายครับ
คนรักเพิ่นก็จะได้เอาแป้งมาถ้วยนะเนาะคนรักเนาะ
ครับ ตอนนี้บ่ทันมีเวลาปานใดครับ
ครับ
ว่างๆพุ่นแล้วครับผม
นี่นี่นี่ครับผมนะครับ ทักทายกันครับพี่น้อง
ต้นต้นเพิ่นไปไสล่ะบัดนี้
เพิ่นเพิ่นได้เพิ่นกลับบ้านแล้วครับ
ว่า ยังแต่ผมตัวนี่คำกมูนี่
ครับ คำกมูครับ นี่ครับบ้านไกลนะครับนี่
บ้านไกลครับ
<laughs> บ้านไกลครับพี่น้อง
เดินทาง ประมาณสี่ห้าโลนี่แหละครับผม
ครับสี่หาโล
ยามเช้าก็มาแต่เช้า
นี่ครับทักทายกันครับแบบง่ายๆครับพี่น้องไอ้นี่ครับนี่
จะไปตบหัวน้องเด้อ ละ
<laughs> อย่าตบหัวน้องเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวน้องสิเหี่ยวใส่บอลเด้อ <laughs> ครับ
บรรยากาศก็ดีดีครับพี่น้อง
บรรยากาศดีหลายเนาะครับมื้อนี้
ครับ
บรรยากาศดีหลายครับ
แม่นผู้ใดได้แวะผ่านไปผ่านมาครับผมแวะเยี่ยมน้องสร้างมัทราชก็ได้เด้อครับ
ครับ
อยู่นำกันหลายเชือกอยู่ครับ
ยืนกันหลายเชือกอยู่ครับผม
แวะมาเยี่ยมมายามมาถามข่าวซื่อๆเฮาก็ดีใจแล้วครับผม
แวะมาเยี่ยมมายามมาถามข่าวกันได้ครับผม
ยืนหมุนไปหมุนมานี่นะครับ
ครับยืนมันไปหมุนมา
ผมก็สิได้เอาสิเอาคุณเงินไปเขารักก่อนครับผม
ครับ ครับผม
ไปกินหญ้ากินยูก่อนครับ
ครับ ก็จะถามข่าวกันเรียบร้อยแล้วครับนี่ นั่นเห็นว่าครับพี่อันสีดอ คุณเงินเพิ่นย่างไปแล้วครับพี่น้องนั่น โอ้ยไปพุ่นเลย ภูผาจะไปแล้วใช่ละ ภูผามานี่เร็วมา มานี่มานั่นเห็นป่ะครับพี่น้อง บอกง่ายสอนง่ายครับผมภูผา มันผลยางพี่น้อง ครับพี่น้องครับสังเกตขาไปนะครับเด้อขาหลังสีเก้าออกก้อนขาหน้าเลยครับ บรรยากาศก็ดีหลายครับผม ครับเดี๋ยวตามไปเหมือนกันอยู่ที่ที่ที่หลักนะครับเด้อครับ ตามไปดูที่หลักครับ ครับผมภูผาเขาก็ได้ มาหอดหลักแล้วครับผมเอาสาวโสดเร็วเร็วสาวโสดเร็ว เก็บโซ่สาว เก็บโซ่สาวเร็ว เก็บโซ่สาว เก็บโซ่สาว นี่ครับผมพี่น้องครับสุดยอดครับพลายภูผาครับหานามาเร็วมา เฮ้ ครับนอนนอนอยู่รอๆพังหนองบานเด้อพี่น้องเด้อ ครับนอนอยู่รอๆพังหนองบานนี่แหละครับผม นี่ก็จะเป็นอาหารครับของพระภูผาครับผม เป็นสับปะรดครับ ภูผาครับพังน้ำบานนี่ครับพี่น้อง นอนไก่กันสุขึ้นเลยครับผม ครับ พูนก็สิเป็นแม่บัวครับพุ่น แม่บัวเฮาครับ ภูผา นี่มานี่ก็จะเป็นพังน้ำหวาน อยู่พูนพุ่นพุ่นพี่น้องไกลๆพุ่นก็จะเป็นพังสีนวลครับคุณแม่สีนวล ครับ บริเวณครับผูกลักผูกที่กลางขึ้นครับพี่น้องนอนแบบสบายๆครับผม ภูผาเฮาสินอนสบายกว่าหมู่ครับพี่น้องเพราะว่า นี่ครับ พี่น้องเบิ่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 ง นี่เห็นบ่พี่น้องครับนี่ <laughs> ภูผาก้นหลุมไว้พี่น้องเอ้ยนี่ในเมืองเอาครับผมนี่ ก้นหลุมไว้ครับนี่ สงสัยเพิ่นนอนนอนอยู่ในหลุมเหรอคือครับภูผานี่ <laughs> พอหลุมรอเฮานี่ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝาก ไว้ นำ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครต์ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับคนอ้วนด้วยครับ สวัสดีครับ